อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านผู้ฟังที่รักและเคารพยิ่งทุกๆท่านครับ จริยธรรมอิสลาม พฤติกรรมอิสลาม จรรยาบรรณที่เป็นอิสลาม สิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่เราจะได้ช่วยกัน สร้างศักดิ์ศรี สร้างมุมมองหรือสร้างภาพลักษณ์ให้ดีเกิดขึ้นแก่อิสลามของเราได้ เพราะคนในยุคหลังๆเนี่ยถ้าจะมองอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะมองจากคนที่นิยมในสิ่งนั้น เขาจะมองอิสลามเขาก็มองที่มุสลิม ซึ่งยังไงยังไงเขาก็ไม่เห็นอิสลามไม่ว่ามุสลิมคนนั้นจะเป็นบุคคลหรือเป็นมุสลิมที่มีความสมบูรณ์แค่ไหน แต่สภาพในเชิงของวัฒนธรรมการมองเพื่อวิเคราะห์เขาก็ได้ผลกันมาอย่างนี้จากสิ่งที่เขาไม่เข้าใจชัดเจนเขามาสร้างความเข้าใจที่ชัดเจน อย่างเช่นเขาจะประณามว่าอิสลามไม่เห็นได้เรื่อง เขาก็บอกว่าอิสลามไม่เห็นได้เรื่องเพราะเห็นคนนั้นนั่งดื่มเหล้าอยู่ เห็นคนนี้ควง ใครก็ไม่รู้ไปตรงโน้นตรงนี้อยู่อะไรประมาณอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วการกระทำของศาสนิกชนเหล่านี้ มันไม่ได้มีอยู่แต่เพียงเฉพาะคนที่เป็นมุสลิมเท่านั้นคนที่เป็นกาเฟรเขาก็ทำกันอย่างนั้นตกลงถ้าเป็นอย่างนี้ถ้ามองกันอย่างนี้คงไม่มีศาสนาใดหรือคงไม่มีภาพลักษณ์ใดที่เราจะถือว่าเป็นภาพลักษณ์หรือเป็นสิ่งที่ดีที่งาม อยากจะมองอะไรก็มองตรงนั้นไม่ใช่ว่าหันหลังให้สิ่งนั้นหรือไปมองจุดอื่นแล้วก็มองแล้วก็บอกว่าสิ่งนั้นไม่ดี เราไม่ได้มองสิ่งนั้นไม่ได้มองเนื้อแท้ของสิ่งนั้นแล้วเราจะไปปรักปรำกล่าวหาว่าสิ่งนั้นไม่ดีได้ยังไง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับถ้าจะพูดกันว่า ย่อมจะหมายถึงไม่ดี หรือเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ไม่มีปัญหาแต่ประการใด การรังสรรค์การสร้างจริยธรรมจรรยาบรรณ จรรยามารยาทของอิสลาม อิสลามนอกจากจะสร้างด้วยกับการบอกตรงๆด้วยกับคำสั่ง อย่างเช่นว่าคอลิกินนัสบิคุลุกินฮัสนิน ท่านจงมีพฤติกรรมมีจรรยาบรรณมีจรรยามารยาทกับมนุษย์ด้วยจริยธรรมด้วยจรรยาบรรณที่ดีกว่า อิสลามเน้นเรื่องดีกว่าเสมอ ทำในสิ่งที่ดีกว่า ผมว่าถ้าหากว่าเราใส่ใจต่อการที่จะดูแลตัวเราเองให้มีความเป็นเลิศอยู่โดยตลอดเนี่ย เอาแต่เพียงเฉพาะคำพูดว่าทำในสิ่งที่ดีกว่าเนี่ยไปใช้ ก็เกินพอแล้วสำหรับการบริหารการจัดการชีวิตของเราให้ดูดีกว่า อย่างขณะนี้เรากำลังนั่งฟังรายการนี้อยู่เนี่ย เรานั่งในท่าที่ดีกว่าหรือเปล่า เรากำลังอยู่ในสภาพที่ดีกว่าหมายความว่าทำให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ได้หรือเปล่า ถ้าเราทำได้เราต้องเลือกปฏิบัตินั่นคืออิสลามครับ อิสลามเน้นให้คนทุกคนที่เป็นศาสนิก เป็นผู้มีอิสลาม คิดในสิ่งที่ดีกว่า ทำในสิ่งที่ดีกว่า พูดในสิ่งที่ดีกว่าไม่ว่าจะดีกว่าสิ่งที่อยากจะพูดหรือจะดีกว่าที่คนอื่นเขาพูด เขาพูดมาเราก็ทำเราก็พูดกับเขาในลักษณะในสำนวน ความนิ่มนวลที่ดีกว่าเขาให้สลามแก่เรามาเราก็ต้องตอบสลามเขาในสิ่งที่ดีกว่าเหมือนอัลกุรอานได้บอกเอาไว้ ว่าอิซาฮุยยีตุมบิตะฮิยะตินฟะฮัยยูบิอัฮซะนะมินฮาเอารุดดูฮา เมื่อท่านได้รับการแสดงความคารวะในรูปแบบใดๆก็ตามท่านจงตอบการแสดงความคารวะที่ท่านได้รับในสิ่งที่ดีกว่า นะครับหรืออิดฟะบิลลาตีฮิยะอัฮซัน ไม่ว่าท่านได้รับอันใดจาก อิริยาบถใดวจีกรรมมโนกรรมหรือพฤติกรรมจากใครก็ตามอิดฟะบิลลาตีฮิยะอัฮซันท่านจงตอบกลับไป ด้วย ลักษณะ ที่ดีกว่า นะครับดังนั้นคำว่าดีกว่านี่อิสลามเน้นอยู่โดยตลอด ก็ขอบอกกับท่านว่าเพียงแค่คำสอนคำนี้คำเดียว ถ้าเราจะเอานำไปคิดมันก็เกินพอแล้ว แต่บางครั้งคำสอนที่เราได้รับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้กระทั่งจากรายการนี้อย่างเดียวมันก็เยอะแยะเหลือเกินแล้วเอาไปคิดเป็นการบ้านบางทีกับความมากมายนี่ทำให้พลาดไม่รู้จะจับอะไรถูกได้เหมือนกัน ดังนั้นวันนี้ขอมอบข้อมูลที่มันเป็นกิจจลักษณะเป็นชิ้นเป็นอัน ว่าขอให้เราทุกคนได้มองตัวเราว่าเราทำในสิ่งที่ดีกว่าที่เราทำอยู่นี้ได้ไหม เราทำได้เราจงทำในสิ่งที่ดีกว่าพัฒนาปรับปรุง นั่งตรงที่ที่ดีกว่าคิดในสิ่งที่ดีกว่ากระทำในสิ่งที่ดีกว่า นี่คืออิสลามนี่คือการรังสรรค์ อันละเอียดอ่อนที่ต้องการอยากจะให้อิสลามเป็นจุด ที่มาของจรรยาบรรณหรือจริยธรรมอันสง่างาม ที่โลกใบนี้จะได้มีความรักมีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เริ่มตั้งแต่การละหมาดเลยทีเดียว เปิดฉากของการละหมาดก็คือ การทำความสะอาดร่างกายทั้งหมด ร่างกายทั้งหมดครับ ท่านอาจจะคิดว่า ผมกำลังพูดผิดไม่ใช่ ถ้ามียูนุบมีเฮดมีนิฟัสไปเอาละหมาดก็ละหมาดใช้ไม่ได้ เพราะ ร่างกายส่วนอื่นยังไม่สะอาด แต่ถ้าเราไม่มีจนาบะห์ไม่มีเฮดไม่มีนิฟัสไม่มีหะดัษใหญ่ เราก็สามารถที่จะไปเอาละหมาดแล้วก็เข้าสู่การละหมาดได้เลย ครับเราไปดู การสรงน้ำนมัสการก่อนการเข้าสู่พิธีการอันได้แก่ละหมาด ซึ่งก็คือการ สร้างการฝึกฝน จรรยาบรรณหรือจริยธรรม ในรูปแบบของอิบาดัตซึ่งเป็นรุกลที่สอง ของศาสนาอิสลาม ท่านทั้งหลายดูกันไป จะพบว่าเริ่มต้นตั้งแต่การล้างมือทั้งสองครั้ง แล้วก็ให้เอาน้ำบ้วนปาก ให้เอาน้ำใส่โพรงจมูกเรียกว่ามัดมาดอฮ์แล้วก็อิสตินชัก ล้าง โพรงปากล้างโพรงจมูก ครับ ลองมองที่ครับ ว่าทำไมจึงต้องล้างมือ มือเราเนี่ยนะครับ เป็นอวัยวะที่ไปจับต้องสิ่งโน้นสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา ท่านทั้งหลายครับบางคนเนี่ยวันทั้งวันนะครับไม่ล้างมือเลย สกปรกสุดๆครับ อิสลามนี่ต้องล้างกันวันละ5 ครั้ง ยังสกปรกอยู่เลยครับ ไม่เชื่อก็ลองไปดูที่โถอาบน้ำหรือที่อ่างอาบน้ำ หรือที่ อ่างล้างหน้าสีขาวๆเปิดน้ำแล้วก็ล้างมือเอาสบู่ฟอก แล้วก็เปิดน้ำดู จะเห็นว่าน้ำ ออกมาเป็นสีดำเลยครับ แม้ว่าเราได้ล้างมันวันละ5 ครั้ง เพราะมือเรานี่แหละไปจับต้องไปอะไรต่อมีอะไร สัมผัสได้ด้วยมือเนี่ยมากมายแล้วก็ไปสัมผัสกันมาทุกอย่างทุกประการ ผมเองเป็นครูบาอาจารย์นี่เดี๋ยวเปื้อนชอล์ก เดี๋ยวก็ไป จับเก้าอี้ตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการมุซอฟะห์คือการจับมือกันเนี่ย เรามุสลิมนี่จับมือกันบอกตรงๆว่าจับกันแล้วนี่ผมมาล้างมือทุกทีอ่ะ เพราะไม่รู้มือใครเป็นยังไงบ้างบางคนแคะขี้หูแคะขี้ตาบางคนเพิ่งไปล้างก้นมาบางคน เพิ่งไปจับไอ้นู่นไอ้นี่มาแล้วบางทีเขาเป็นคนสกปรกแล้วเขามาจับมือกับเราเนี่ยมันก็เป็นเหตุทำให้ไวรัสหรือความสกปรกที่อยู่ที่มือเขามาถูกมือเราทั้งๆที่เป็นซุนนะห์ แต่ถ้าหากว่าทุกคนเป็นมุสลิมล้างมือก็สะอาดดีแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามือเขาไม่สะอาด แล้วก็เขาที่มาเจอกับเรานี่นับร้อยครับ นับร้อยมาจับกัน บางคนนี่ กินแกงหน่อไม้มานี่เรายังรู้เลยว่าไอ้นี่กินแกงหน่อไม้มาเพราะมันล้างมือแบบชุยๆกินหึมเข้ามามัสยิดด้วย อย่างนั้นมันแปลได้ความว่าไม่ถูกต้องไม่รู้จักคำว่าการล้างมือซึ่งหนึ่งจากการสรงน้ำนมัสการนั้นต้องล้างมือ มีประโยชน์มหาศาลเลยทีเดียวล้างมือเพราะมือนี่แหละเป็นที่มาของโรคทั้งหลายทั้งมวลเพราะเวลาเราจะกินอาหารเราจะต้องเปิบด้วยมือ ดังนั้นท่านทั้งหลายครับล้างมือบ่อยๆนี่คือสิ่งที่ท่านได้แล้วก็มันจะสร้างจริยธรรมอันสง่างามนู่นมันเป็นไปได้ยังไงไปผูกพันกันได้ยังไงอันนี้มันจุดประสงค์เบื้องต้นนะครับล้างมือให้สะอาดในทุกโอกาสและในทุกวาระ ไม่ใช่หมายความว่าล้างมือด้วยโฟม ไอ้อย่างนั้นมันจะไปสะอาดได้ยังไงอ่ะ ถ้าลองมองดูสิไอ้สิ่งสกปรกไม่ได้ออกไปไหนเลยเขาบอกมันสะอาดมันซึมเข้าไปสู่ร่างกายของเราสิดีไม่ดีเป็นหิดเป็นขี้กากออกมาอีกต่างหาก ดังนั้นที่ดีที่สุดก็คือล้างนะถูกต้องแล้ว ไม่มีสบู่ก็ล้างด้วยน้ำเปล่า ถ้าไม่มีน้ำเปล่าก็ลองล้างด้วยดินดูบ้างครับ ล้างด้วยดินบ้างเพราะดินเนี่ยเป็นสารตัวหนึ่งที่ศาสนาได้กำหนดให้เรานำเอามาล้างนะยิสมุกอลละซอครับ ดังนั้นการล้างมือเนี่ยนี่คือสิ่งแรกที่เราจะพูดกันก้าวเข้าไปสู่เรื่องของจริยธรรมจากข้อที่สองอันได้แก่การละหมาดในมิติตัวนี้ก็คือการล้างมือล้างให้สะอาด ล้างแม้แต่กระทั่งสิ่งซึ่งอยู่ใต้เล็บที่สกปรกแต่นี่เราทำไงครับเราไปทาเล็บกันอีกต่างหากนะครับคุณผู้หญิงครับฟังสิครับไปทาเล็บกันอีกต่างหากบางคนก็พยายามไม่ทาในสีที่มันเปลี่ยนไปจากเล็บเดิมเอาสีธรรมดาอย่างเล็บนั่นแหละมาทาแล้วถ้าทาเข้าไปแล้วปรากฏว่าล้างมือน้ำไม่ถึงในส่วนสัตว์ตรงนั้นก็แปลได้ความว่าเอาละหมาดใช้ไม่ได้แปลว่าละหมาดใช้ไม่ได้ แปลว่ามันเสียหายตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วจรรยาบรรณจริยธรรมหรือว่าจริยศาสตร์ที่เราต้องการอยากจะได้มันก็ไม่ได้เนื่องจากมันเสียตั้งแต่ต้นแล้ว นับติดกระดุมเม็ดแรกผิดแล้วมันก็ผิดหมดเป็นโดมิโนหมดเลยทีเดียวนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องพิถีพิถันอย่างน้อยๆเราก็ได้คำสอนในรูปของคำว่าพิถีพิถันจากหลักการของศาสนาอิสลามเข้าไปด้วย ครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับคราวนี้ขอความรักความปรารถนาดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์